ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไลฟ์นี้นะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจฟังอย่างแท้จริงนะครับตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ค่อยๆขดคิดค่อยๆ ตอบคำถามทีละข้อทีละข้อที่ผมวางเป็นโรดแมปไว้เนี่ยรับรองได้ว่าคุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้แน่นอนนะครับ คุณคิดว่าอะไร ที่ทำให้นาย A กลายเป็นนาย B เรียกว่า transform นะฮะ คือบางทีมันต้องมีโมเดลก่อนนะฮะว่านาย B เนี่ย เขาประสบความสำเร็จยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาค้นหากันในวันนี้ก็คือว่าวิธีการ transform นะครับเปลี่ยนจากนาย A ไปเป็นนาย B เนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ผมชวนให้เริ่มตั้งคำถาม ฉันควรจะทำอะไรถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตล่ะ หรือ ทำไมคนอื่น เขาประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างเช่นนะครับมีเพื่อนผมทำงานมาด้วยกันนะครับตั้งแต่เรียนจบมาย้อนกลับไปเมื่อสัก10 ปี 20 ปีที่แล้วทำงานมาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ผ่านไป10 ปี คนหนึ่งประสบความสำเร็จเปิดบริษัทได้มีเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตมูลค่า10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ล้มลุกคลุกคลานทำงานเหมือนกันนะครับใช้เวลา10 ปีเหมือนกัน แต่ ทำไมไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แปลว่ามันต้องมีสักอย่างหรือว่าต้องมีเครื่องมือสักอย่างที่แตกต่างกัน ใช่ไหมครับคุณภาพของคำถามจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของผลลัพธ์ของคุณ คุณต้องถามว่าทำอย่างไรฉันจึงจะเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ได้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น คุณภาพชีวิตของคุณนะครับขึ้นอยู่กับการตั้งคำถาม ในชีวิตประจำวันของคุณว่าทุกวันนี้คุณเลือกที่จะตั้งคำถามกับตัวเองแบบไหนนะครับเลือกตั้งคำถามเพื่อที่จะแค่รู้คำตอบ หรือเลือกตั้งคำถามเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยนะครับ ตอนนี้คุณลองนึกถึงว่าคนที่คุณจะเป็นในอนาคตอะนะ คุณคนเดียวกันนี่แหละแต่ในอนาคตเนี่ย บอกว่าประสบความสำเร็จ เขาประสบความสำเร็จแบบไหนนะเพราะฉะนั้นผมจะพาคุณนะครับผมจะพาคุณล้วงหาว่า A ตัวที่เป็นคุณในอนาคตเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ สิ่งที่ สองคนนี้แตกต่างกันนะครับ ผมอยากจะพาคุณกลับมาโฟกัสที่ Comfort Zone อยากให้คุณพูดว่า Comfort Zone ของฉัน เท่ากับกรอบความมั่งคั่งของฉัน ลองพูดตามได้เลยนะครับ กรอบ Comfort Zone ของฉัน เท่ากับกรอบความมั่งคั่งของฉันนะครับ กรอบ Comfort Zone ของฉันเท่ากับกรอบความมั่งคั่งของฉันนะครับ นี่คือประโยคใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะครับ ลองดูนะฮะคุณลองดูว่าปัจจุบันเนี่ย comfort zone ของคุณมีอะไรบ้าง เรื่องเหล่านี้หรือเปล่า ที่เป็นตัวที่ยึดติดหรือว่าผูกมัดคุณให้ไม่ได้ทำอะไรที่แบบมันควรจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้เรากำลังหาว่าจุดยืนของคุณคุณอยู่ตรงไหนณจุดสตาร์ทที่ Google Map ที่คุณจะไปสมมติว่าคุณกำลังจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมณตอนนี้คุณอยู่กรุงเทพจุดยืนของคุณอยู่ตรงไหนสภาวะแวดล้อมของคุณเป็นยังไงนะครับถ้าคุณยังไม่รู้จุดยืนตรงนี้ อาจจะยากนะฮะผมเชื่อว่าใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงในการที่จะ list ตัวนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ step ที่2นะฮะ step ที่2ก็คือว่า แล้วในอนาคตเนี่ยครับ ใน B เนี่ยหรือว่าคนที่คุณจะเป็นเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย เขาประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรบ้าง คุณเคยมีภาพในหัวไหมครับว่า เขาคนนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะฮะ list มันออกมาครับ มั่งคั่งแค่ไหนมีบ้านกี่หลังมีรถกี่คันนะครับมีทรัพย์สินมูลค่าเท่าไหร่นะครับที่สำคัญนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า5ช่องทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยคุณจะต้องคิดแล้วว่า ธุรกิจ5อย่าง ที่คุณควรจะต้องศึกษาเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง อันนี้ผมไกด์ให้นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจภาพรวมพวกนี้ต้อง list มันออกมาว่าเอ้ยประสบความสำเร็จแบบไหน นะครับประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะครับมีธุรกิจกี่ตัวนะครับ หรือว่ามีรายได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนการเที่ยวการกินการนอน นะครับเขาเป็นแบบไหนคุณ list ออกมาครับคุณ list ออกมา เอาภาพในหัวว่าคุณณตอนนั้นเป็นคนประสบความสำเร็จแบบไหนนะฮะวันหนึ่งคุณทำอะไรบ้างเล่นกับลูกเล่นยังไงพาลูกไปกินข้าวที่ไหน อยู่กับครอบครัวทำกิจกรรมอะไรบ้างครอบครัวเป็นยังไง การเข้าสังคม กลุ่มสังคมของคุณเป็นแบบไหน สิ่งสำคัญครับของคนที่ประสบความสำเร็จวัดกันที่ไลฟ์สไตล์ครับ โรเบิร์ตบอกว่า เงินจะทำให้คุณจนนะครับการเก็บเงินมีเงินมากๆเนี่ยจะทำให้คุณจนนะครับ แต่ว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าทรัพย์สินเนี่ยจะทำให้คุณมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณโฟกัสไปที่ไลฟ์สไตล์แล้วก็งานอดิเรกที่คุณทำอยู่ครับว่าการที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย คุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหนทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่คุณทำแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงินคุณอยากจะทำอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายภาพในหัวของคุณไม่ชัดตัวนี้คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณกำลังจะเดินทางไปตรงไหนนะครับ